ขอความสุขความเจริญจงมีต่อคณะศรัทธาวัดป่าธัมมานุสรณ์ วัดป่าสังฆานุสรณ์สุโขทัยทุกคนทุกท่าน เรื่องผีผีที่จะมาเล่าในวันนี้เป็นตอนที่เก้า เป็นเรื่องที่ว่าด้วย นางฟ้ามาแนะนำสถานที่ปฏิบัติธรรม เราจะคุยเรื่องผีๆแต่ทำไมจึงเอาเรื่องนางฟ้ามา ก็เพราะว่า ผีก็คือคนที่ตาย ผีก็คือบุคคลที่ สละร่างกายนี้ไปแล้วไปเสวยทุกข์เสวยสุข ตามยถากรรมของตนเอง คนที่ ทำบาปทำกรรมมาก จิตชุ่มไปด้วยบาป พอละสังขารร่างกายนี้ไป ละจากอัตภาพนี้ไปจิตวิญญาณก็ออกจากร่างไป หอบหิ้วบาปที่กระทำมาก็ลงไปสู่ทุกขติวินิบาต ไปสู่นรกอย่างนี้เป็นต้น นี่ก็เป็นผีผีประเภทหนึ่งผีในนรก บางคนจิตก็มีความ เปี่ยมไปด้วยบาปเหมือนกันแต่ว่าก็ยังมีปริมาณน้อยลงมานิดหนึ่ง ก็ไปสู่ความเป็นเปรต บางคนก็ไปสู่ความเป็นอสุรกาย ถ้าโชคดีหน่อยก็มาเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานบนโลกมนุษย์นี้ก็ถือว่า ได้รับทุกข์น้อยหน่อย นี่คือ ก็เป็นประเภทของผีนรกเปรตอสุรกาย แต่ถ้าหากว่าบุญดี บาปมีปริมาณไม่หนักมากจนเกินไป ก็อาจจะกลับมาเกิดบนโลกมนุษย์ใหม่ก็ได้ ถ้าหากว่าบุญดีแล้วก็บุญนั้นส่งผลในขณะที่จิต ออกจากร่างในทันที ก็จะกลายไปเป็นเทวดาเป็นนางฟ้า ถ้าจิตมีสมาธิเป็นฌาน ก็สามารถไปจุติในพรหมโลกได้ นี่คือลักษณะของผี ผีคือจิตวิญญาณที่ออกจาก ธาตุสี่ขันธ์ห้ารูปร่างกายนี้ไปแล้ว ออกไปชดใช้บุญ ชดใช้บาปตามที่ตัวเองกระทำ เพราะฉะนั้นเรื่องเล่าเรื่องผีผี ในตอนที่เก้าวันนี้ก็พูดถึงผีประเภทหนึ่ง ก็คือผีที่ไปเกิดเป็นเทวดานางฟ้า อันนี้เป็นเป็นเรื่องดีๆเป็นเรื่องที่ไม่น่ากลัวอะไรเพียงแต่ว่า มันเป็นเรื่องแปลกประหลาดในสถานการณ์ตอนนั้น เรื่องราวก็มีอยู่ว่าเมื่อสมัยฆราวาส อาตมาก็จำพศได้ไม่ไม่ชัดเจนนัก คล้ายๆว่าจะเป็นประมาณปีพศสองพันห้าร้อย สี่สิบแปดหรือสี่สิบเก้าน่าจะเป็นประมาณนี้ คาดว่าจะเป็นสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ก็ในสมัยนั้นอาตมายังไม่ได้บวช ก็ มาบวชยาวมานี่ก็ตั้งแต่พศสองพันห้าร้อย ห้าสิบสองต้นมา ตอนนี้ก็ปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกแล้ว คาดว่าในประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด อย่างมากสุดก็ปี สี่สิบเก้า ไม่ไม่น่าจะเกินนี้ อาตมาก็มีโอกาสได้ขึ้นขึ้นลงลง ระหว่างพิษณุโลกกับกรุงเทพบ่อยๆ ตอนนั้นก็หลังจากที่เป็นครูทำงานเป็นครูสอนวิทยาศาสตร์ที่พิษณุโลก ออกมาจากครูก็ไปทำงานอยู่ที่ ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่อำเภอเมืองพิษณุโลก จากนั้นก็เปิดกิจการร้านขายยาอยู่ที่มอนเรศวร ช่วงเปิดร้านขายยานี่ก็มีเวลาค่อนข้างมากในการที่จะไปทำบุญ วัดวาอารามต่างๆ ถ้าสะดวกเมื่อไหร่ก็สามารถปิดปิดร้านแล้วก็เดินทางไปทำบุญได้ ช่วงประมาณปี สี่แปด สี่เก้า นี่เป็นช่วงที่อาตมาได้มีโอกาส เดินทางขึ้นลงขึ้นลงที่กรุงเทพค่อนข้างบ่อยอยู่สักนิดหนึ่ง จริงๆแล้ว มีอคติกับกรุงเทพเป็นอย่างมาก ในสมัยก่อนโน้น เพราะว่า มีความรู้สึกตามความคิดตั้งแต่เดิมว่ากรุงเทพ เป็นเมืองใหญ่ที่แออัดไปด้วยผู้คน แล้วก็มีปริมาณรถมากรถติดแล้วก็มีควันพิษเยอะ เป็นอคติตั้งแต่สมัยเด็กๆมาเลยว่าไม่อยากเข้ากรุงเทพ แต่ว่า คิดว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือว่าเทพเทวดาทั้งหลายหรือครูบาอาจารย์ ท่านคงจะเมตตาสงเคราะห์ ไม่ต้องการให้เรามีอคติในทางที่ผิด กรุงเทพเนี่ยไม่ใช่จะมีเฉพาะรถติดอย่างเดียวไม่ใช่จะมีเพราะควันพิษอย่างเดียวไม่ใช่เฉพาะมีคนมากอย่างเดียว สิ่งดีๆที่มีในกรุงเทพก็มี โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือมีพระและวัดวารามต่างๆมากมาย ด้วยความที่กรุงเทพนี่เป็นเมืองหลวงของประเทศไทย จึงเป็นแหล่งรวมของ โบราณสถานโบราณวัตถุ แหล่งรวมของพระบรมสารีริกธาตุพระอรหันตธาตุพระเจดีย์ต่างๆวัดวารามพระรามหลวงต่างๆเป็นแหล่งรวมด้านความรู้มากมาย มีสำนักปฏิบัติกรรมฐานก็มากมายในกรุงเทพ ก็เลยความมีอคติบางสิ่งบางอย่างกับกรุงเทพก็เลยไม่อยากเข้ากรุงเทพ แต่ว่า คงจะเป็นด้วยบุญ คงจะเป็นด้วยความเมตตาสงเคราะห์จากครูบาอาจารย์จากเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ก็เลยดลใจให้เรามีเหตุต้องเข้ากรุงเทพ มีเหตุต้องเข้ากรุงเทพก็ปรากฏว่า เปลี่ยนโลกทัศน์ใหม่ของเรา ถึงแม้ว่าจะรถติดก็ตามจะมีควันมากก็ตามมีคนมากก็ตามมีอาชญากรรมมากก็ตามมีความแออัดมากก็ตาม แต่ว่ากรุงเทพนี้ก็มีวัดสำคัญสำคัญมาก มีครูบาอาจารย์ในสายปฏิบัติกรรมฐานก็มาก มีปูชนียวัตถุสถานในกรุงเทพจำนวนมาก เหมาะแก่การที่จะไปศึกษาหาความรู้ คือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมีสองด้าน เหมือนเหรียญมีมีหัวมีก้อย มือมีซ้ายมีขวา คนเราก็มีหน้ามีหลัง โลกเราก็มีกลางวันกลางคืน เพราะฉะนั้นคืออยู่ที่ว่าเราจะฉกฉวยโอกาสสิ่งดีๆ มาประยุกต์ใช้กับตัวเองอย่างไรเท่านั้น ไม่ใช่ว่าทุกอย่างจะมีแต่สิ่งที่ไม่ดี หลายๆอย่างที่เรามองว่ามันไม่ดีมันอาจจะมีสิ่งดีๆอยู่ในนั้นก็ได้ อันนี้เป็นความ ความเข้าใจผิดของตัวอาตมาเองในสมัยที่เป็นฆราวาส ก็พอหลังจากมีเหตุได้ไปกรุงเทพแล้วก็ได้ไปมีโอกาสไปกราบพระ กราบเจดีย์กราบสถานที่สำคัญต่างๆกราบพระบรมสารีริกธาตุได้ไปกราบครูบาอาจารย์ ได้ไปศึกษาแหล่งธรรมะสำคัญสำคัญหลาย หลายวัด มีโอกาสได้ทำบุญในกรุงเทพ หลายวาระ คราวนี้ ก็มีครั้งหนึ่งที่เป็นประวัติที่น่าจดจำจะว่าไปก็ไม่อยากที่จะเอ่ยชื่อสถานที่นักเพราะเกรงว่าบางคนอาจจะกลัวแต่จริงๆแล้วเรื่องนี้ไม่น่ากลัวเลยเป็นเรื่องที่น่า เป็นเรื่องที่น่าโมทนา เพราะว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับบุคคลชั้นพิเศษ ไม่ใช่ผีที่น่ากลัว เรียกว่าเป็นผีชั้นสูงก็คือ คงจะเป็นนางฟ้าอาตมาเข้าใจอย่างนั้น ทำไมจึงบอกว่าเป็นนางฟ้าก็เพราะว่า เขามาในสภาพเป็นผู้หญิง มีอยู่วันหนึ่งอาตมาก็ไป ไหว้พระไปกราบหลวงพ่อ พระเสริมหรือพระใสหรือพระสุขก็ไม่ทราบจำไม่ได้ละ อยู่ที่อุโบสถของวัด ปทุมวนารามกรุงเทพมหานคร ก็เป็นถือเป็นศูนย์กลางใหญ่สำหรับกรุงเทพมหานครก็ว่าได้แถบนั้น หลังจากที่ไปกราบพระไหว้พระสวดมนต์แล้วก็แวะไปนั่งสมาธิ ในศาลาพระราชสถาของ ท่านเจ้าคุณถาวรจิตตถาวโร ซึ่งอยู่ภายในวัดปทุมวนาราม พอไปนั่งสมาธิภาวนาจนสบายใจแล้วก็ เดินหาสถานที่ที่จะมีหนังสือธรรมะอ่าน ตอนนั้นมีความรู้สึกว่าเราอยากจะหาสถานที่สงบสงบ ไปปฏิบัติธรรมสักห้าวันเจ็ดวันอย่างนี้เป็นคิดอย่างนี้แหละ แต่ว่าจะไปนานมากนักไม่ได้เพราะว่าเรามีกิจการเปิดร้านขายยาอยู่ที่ มอนเรศวรพิษณุโลก ก็เป็นความโชคดีประการหนึ่งคือร้านขายยาของเรานั้นมีมีพนักงานที่มาช่วยทำงาน ก็จ้างประจำบ้างเป็นพาร์ทไทม์บ้าง แล้วก็มีโอกาสจะไปนู่นไปนี่ได้บ้างตามสมควร ตอนนั้นก็คิดว่าอยากจะหาสถานที่สงบสำหรับ ปฏิบัติธรรมสักห้าวันเจ็ดวัน ก็ในกรุงเทพเราก็ไม่เคยไปปฏิบัติธรรมที่ไหนเลย ไปอย่างมากก็แค่ไปไหว้พระ เอ่อก็ เดินขึ้นไปบนศูนย์การค้าแห่งหนึ่ง อยู่ละแวกแถวๆนั้นแหละแต่ว่าแถวๆนั้นมีศูนย์การค้าเยอะมีห้างสรรพสินค้าเยอะ แต่มันก็ไม่ขอบอกแล้วกันแต่บอกได้แค่ว่าไป ไหว้พระที่วัดปทุมวนารามมาก่อน พอเดินไปที่ห้างสรรพสินค้านั้นก็เป็นอาคารใหญ่โต มีอยู่ชั้นหนึ่งก็เป็นชั้นหนังสือ <coughs> อาตมาเนี่ยเป็นคนชอบอ่านหนังสือ แต่ไม่ใช่อ่านไปซะทุกเรื่องอ่านไปซะทุกอย่างแต่ว่าอ่านเฉพาะบางส่วนบางอย่างที่เราพึงพอใจชอบอ่าน ก็ไปหาหนังสือธรรมะอ่านโดยความคิดว่า เดินดูไปเดินดูมาเดี๋ยวก็คงจะมี หนังสือของครูบาอาจารย์ต่างๆหนังสือประสบการณ์ของผู้ปฏิบัติธรรม ที่เขามีประสบการณ์ไปปฏิบัติที่นั่นที่นี่ก็คงจะเขียนเป็นหนังสือ มาให้อ่านเผื่อแนะนำคนอื่นคิดว่าต้องเจออย่างนี้แหละเราคิดอย่างนี้ ใจก็คิดว่าต้องการไปหาที่ปฏิบัติธรรม ต้องการไปสามวันห้าวันสามวันอาจจะดูน้อยไป ถ้าสักห้าวันก็พอประมาณถ้าเป็นเจ็ดวันเก้าวันสิบวันนี้ก็จะเป็นการทิ้งกิจการร้านยานานเกินไป จะปล่อยพนักงานให้อยู่ร้านนานเกินไป ก็คิดแบบนี้ก็เดินไปที่ ชั้นหนังสือ ปรากฏว่าชั้นหนังสือในอุดมไปด้วยหนังสือจริงๆเต็มชั้นไปหมดเลย แล้วคนที่ไปอ่านหนังสือก็เยอะ หนังสือมันก็จะมีเป็นชั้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 นสารพัดหนังสือ หนังสือเอ่อความรู้ของประถมมัธยมก็มีมหาวิทยาลัยก็มี หนังสือธรรมะก็มีหนังสือการเมืองการปกครองก็มีปรัชญาก็มี หนังสือดาราก็มีหนังสือเพลงสารพัดหนังสือนะมันก็รวมกันหมดใน ในศูนย์การค้า <coughs> อาตมาก็เดินไป คนก็เต็มไปหมดเลย เดินไปก็ไปดูตามชั้นหนังสืออันดับแรกนี่ก็ เดินไปดูเรื่อยๆมันยังไม่เจอหนังสือด้านการปฏิบัติธรรมก็ไปเจอหนังสือพระเครื่อง พระเครื่องวัตถุมงคลดูไปดูไปขยับไปที่เล็กน้อยก็ไปเจอ หนังสือเกี่ยวกับประวัติครูบาอาจารย์ แล้วก็ดูไปเรื่อยๆอ่านไปเรื่อยๆแต่ใจเนี่ยคิดว่า อยากจะหาสถานที่สักแห่งหนึ่งในกรุงเทพ ที่จะเป็นที่พักที่ปฏิบัติธรรมพอที่จะ มีความสงบร่มเย็นฝึกกรรมฐานอยู่สักสักเล็กๆน้อยๆคิดว่าอย่างนั้น แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็ เราก็ฝึกมาหลากหลายแบบ แต่มีบางอย่างที่เราไม่ค่อยได้ศึกษาแล้วก็ไม่ค่อยได้ได้มีความรู้มากนะก็คือเรื่องของประเภท การฝึกในสายมหาสติปัฏฐานสูตร ในเรื่องของการเดินจงกรมก็ดีการดูลมหายใจยุบหนอพองหนออย่างนี้ เราไม่ค่อยได้ศึกษา เพราะว่าเราเองก็คิดว่า ไม่ชอบการเดินช้าๆถ้าเดินตามปกติแล้วสติตามไปด้วยภาวนาพุทโธพุทโธไปอย่างนี้มันน่าจะง่ายง่ายกว่า ถ้าหากว่าต้องมายกย่างย่องเนี่ยมันคงจะค่อนข้างลำบาก ใจเราคิดอย่างนี้ก็เลยไม่ค่อยได้ไปศึกษาแบบนี้ ขณะที่กำลังอ่านอ่านอยู่ดูน่นดูนี่ไปเรื่อยๆ ก็ปรากฏว่าจู่ๆก็มี ผู้หญิงคนหนึ่ง ก็น่าจะเป็น เกินกว่าวัยกลางคนแล้ว เป็นผู้หญิงความสูงก็ไม่มากนักดูความสูงแล้วก็ อาจจะต่ำกว่าเราเพียงแค่เล็กน้อยอาตมาเนี่ยสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปด ผู้หญิงคนนี้ก็น่าจะสักหนึ่งร้อยหกสิบห้าเข้าใจว่าอย่างนั้น หรือจะเป็นความสูงของรองเท้าส้นสูงของเขาด้วยหรือเปล่าก็ไม่ทราบ <coughs> ผู้หญิงคนนี้เนี่ยใส่เสื้อผ้าน่าจะเป็นผ้าไหม เข้าใจไว้อย่างนั้น สีออกน้ำตาล แต่มันมีเหลือบๆทอง เวลาจับแสงไฟเนี่ยรู้สึกว่าเสื้อผ้าเขาเนี่ยจะจะมีประกายทองนิดๆเราก็เลยเข้าใจว่าเป็นผ้าไหม ใส่กระโปรงกระโปรงยาวเกินลดลงมากว่ากว่าเข่า แล้วก็ใส่รองเท้า ส้นสูงเล็กน้อย เสื้อก็เป็นเสื้อแขนยาวไม่ยาวมากนักแต่ก็เป็นแขนยาว ตัดผมจะทรงอะไรล่ะ ผมเนี่ยเป็น เป็นผมเรียบ แล้วก็มาถึงบริเวณคอ แล้วก็ ดัดม้วนผมเข้าไปข้างในเป็นประมาณอย่างนี้ ไม่ใช่ผมยาวเฟื้อยออกมาไม่ใช่ผมหยักศกเป็นผมตรงๆแล้วก็อยู่ประมาณราวๆคอ ถึงก่อนจะถึงบ่าสักนิดหนึ่ง หน้าตาก็ปกติ แต่ดูลักษณะเป็นคนสะอาดสะอ้านดี คิดว่าเขาคงจะเป็นคนเป็นเป็นผู้มีสกุลมีฐานะดีอยู่ <coughs> ผู้หญิงคนนี้ก็เดินมาข้างหลัง ก็เดินมาเหมือนทำท่าทีว่าจะจะมาหาหนังสืออ่าน <coughs> เดินมาแล้วก็มาอยู่ทางด้านขวามือของอาตมา ตอนนั้นเป็นฆราวาสนะ <coughs> คนก็อยู่ในร้านหนังสือนะเต็มไปหมดเลย เรียกว่าแค่มองไประยะที่มองเห็นนี่ก็เรียกว่าต้องหลายร้อยคนละ ชั้นหนังสือมันก็กว้างอยู่ <coughs> แล้วก็ใกล้ๆกันนั้นห่างไปแค่ประมาณสัก สิบเมตรสิบกว่าเมตรเห็นจะได้ ก็มีไอ้ร้านกาแฟสตาร์บัค เปิดขายเป็นเป็นบูธน้อยๆเป็นร้านน้อยๆอยู่มีคนยืนเรียงแถวกัน ยืนแถวซื้อกาแฟเนี่ย นี่ก็หลายคนอยู่นะแต่เหมือนจะไม่ถึงสิบคน พนักงานก็มีมีสักสามสี่คนเห็นจะได้ก็กำลังปั่นกาแฟแล้วก็อีกคนนึงก็มีหน้าที่จำหน่ายคิดเงินอย่างนี้นะ พอผู้หญิงคนนี้มายืนอยู่ด้านขวาของอาตมา อาตมาไม่รู้จักก็อ่านหนังสือไปเรื่อย ผู้หญิงคนนี้ก็มาจับหนังสือธรรมะ จับมาเหมือนเขาไม่ได้มีความจงใจว่าจะมาหาหนังสือธรรมะ แต่เขามาจับถือหนังสือเฉยๆอย่างนั้นแหละ แล้วก็เขาหันมาทางอาตมาถามว่า คุณชอบอ่านหนังสือธรรมะเหรอ เราก็มองหน้าเขามองไปทางขวาเสร็จก็หันมาทางซ้ายที เอ๊ะเขาถามใคร เขาบอกถามคุณนั่นแหละ คุณชอบอ่านหนังสือธรรมะเหรอ เราบอกอ๋อครับใช่ผมชอบอ่าน แค่เราบอกว่าใช่ผมชอบอ่านใช่ครับเนี่ย ไอ้คนที่มันอยู่ทางขวามือเราไปคนที่อยู่ทางซ้ายมือเรามาเนี่ยที่ยืนอ่านหนังสืออยู่หันมองหน้าเรา เราก็เอ๊ะเขามองหน้าเราทำไมวะ หรือว่าเราจะคุยดังเกินไป ผู้หญิงคนนี้ก็บอกว่าคุณชอบปฏิบัติธรรมไหม เราก็บอกว่าผมชอบปฏิบัติธรรมแล้วก็กำลังหาสถานที่ปฏิบัติธรรมอยู่ พอเราตอบไปงี้ คนใน ร้านหนังสือก็ มองหน้ามากขึ้น ไอ้คนที่มองอยู่แล้วก็มองมากขึ้นมอง มองด้วยความสงสัย เราก็เอ๊ะ เขาจะเขาจะช่วยเราหรือว่าไงเขาจะจะบอกสถานที่ให้เราหรือไงหรือว่าเขาจะเอ๊ะรำคาญที่เราเสียงดังหรือไง เขามองอย่างเดียวแต่เขาไม่คุย ผู้หญิงคนนี้ก็ชวนคุยต่างๆนานาก็บอกว่ามีสถานที่อยู่ที่หนึ่งนะ ยุวพุทธิกะสมาคมอยู่ที่กรุงเทพนี่แหละ ก็ฝึกแนวมหาสติปัฏฐานสูตรโดยเฉพาะในเรื่องของกายานุปัสสนามหาสติปัฏฐาน ในเรื่องของอิริยาบถเรื่องการเดินจงกรม <coughs> การใช้สติดูร่างกายอย่างนี้เป็นต้น เราก็บอกอ๋อแล้วครับ ผมก็มีความสนใจจะศึกษาอย่างนี้อยู่พอดีเพราะว่าไม่ค่อยได้ศึกษาเรื่องพวกนี้คุยสนทนากันกันไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละแต่ก็ไม่ใช่นานมากนัก แต่สังเกตได้ว่าคนที่มันอยู่ ใกล้ๆแถวนั้นเริ่มมองเรามากขึ้น มอง บางคนมาสองคนผัวเมีย ผู้ชายหันมองจากนั้นผู้หญิงหันมองอีก ทางด้านซ้ายก็มองทางขวาก็มองเอ๊ะเราก็แปลกใจเหมือนกันชักชักมีความรู้สึกแปลกกับตัวเองแล้วว่าเขามองเราทำไม เอ๊ะทำไมเขาไม่มองผู้หญิงคนนั้นทำไมหันมามองเราผู้หญิงคนนั้นก็ยังยืนอยู่ด้านข้างเราอยู่แล้วแกก็คุยแล้วแกไปแล้วก็ฟังอย่างเดียว พอเราตอบผู้หญิงคนนี้เมื่อไหร่คนอื่นก็จะหันมองหน้าเราอีก เราก็ยิ่งงงไปใหญ่ แม้แต่พนักงานพนักงานในชั้นหนังสือ มีบางคนถึงขนาดมายืนข้างๆเราเลยแล้วก็จัดหนังสือไป แล้วก็ถามเราว่าเออมีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ ประมาณอย่างนี้ แล้วบอกอ๋อเปล่าไม่ไม่ไม่เป็นไรผมหาหนังสืออ่านผมกำลังหาที่สถานที่ปฏิบัติธรรม เขาก็ครับครับเอาเดินไป แล้วก็คุยคนนี้ไปคนนี้เขาพูดบรรยายอะไรไปผมก็จำรายละเอียดตรงนี้ไม่ได้ แต่ว่าพอเราตอบทีไรเนี่ยคนหนึ่งก็จะมองเรา แม้แต่ไอ้คนที่ยืนเรียงแถวรอกาแฟสตาร์บัคอยู่ แต่ละคนก็ยังหันหน้ามามองเรา เป็นแถวเลย คนขายกาแฟก็หันมามองเรา ด้วยความที่มันไม่ไกลมากนัก แต่คงจะเป็นเพราะในร้านหนังสือนี่มันก็ไม่ค่อยมีเสียงสักเท่าไหร่แต่ละคนก็คว้าหนังสือมาอ่านใครอ่านท่าน มันก็ได้ยินเสียงชัด <coughs> คนแต่ละคนก็คงจะได้ยินเสียงเราชัดอยู่ละ เขาก็มองเราแล้วก็เอ๊ะทำไมมันมองเราทำไมเสียมารยาทแบบนี้นะโดยปกติคนในกรุงคนในเมืองเนี่ยคนมีการศึกษาส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยไม่ค่อยเสียมารยาท อ่าใครจะคุยกันยังไงก็ช่างเขาก็จะไม่ไม่สนใจอะไรเงี้ยนะเขาถือว่าเป็นตัวใครตัวท่านประมาณนี้ เอ๊ะแต่ทำไมพวกนี้มันมองเราจังเลยวะ เราสนทนาอยู่เราฟังคนนี้อยู่ทำไมเขาไม่มองคนนี้มองเรา มองหลายคนซะด้วย คุยมาคุยไปจนกระทั่ง ไอ้พนักงานที่ที่ที่จัดหนังสือนะอีกคนหนึ่ง มาอยู่ฝั่งตรงข้ามของชั้นหนังสือที่เรายืนอ่านอยู่เลย เขาก็ทำท่าจัดหนังสืออยู่ฝั่งหนึ่ง จัดไปแล้วเขาก็มองหน้าเราไป ถ้าพูดภาษานักเลงต้องบอกว่ามองหน้าเหมือนเหมือนจงใจมามองหน้าเราหาเรื่องเราอย่างนี้แหละนะประมาณอย่างนี้เลยล่ะถ้าความคิดเรานะ มองมองหน้าจัดหนังสือแล้วมองหน้าตาเขม็ง แล้วก็มองเฮ้ยพนักงานคนนี้นี่เสียมารยาทนะ จัดหนังสือก็จัดไปเมื่อมองหน้าเราได้ไงเราเป็นลูกค้า เขาก็มองเราแล้วพอ <coughs> ผู้หญิงคนเสื้อสีน้ำตาลทองคุยกับเราคุยเราเราฟังไปแล้วพอเราตอบปุ๊บมันยิ่งมองหน้าเรามากขึ้น สุดท้ายคงไม่รู้จะคุยอะไรกับเราเดินกลับไปเลย แล้วคราวนี้เขาก็ปิดท้ายบอกว่านะคุณอย่าลืมนะไปดูยุวพุทธิกสมาคมเนี่ยนั่งนั่งรถไปแล้วก็ใช้เรือข้ามฟากไปก็ได้ ก็ไปถึงแล้วก็ไปติดต่อ เอ่อเขามีคอร์สการปฏิบัติต่างๆเขาแนะนำดีคำพูดคำจาก็ดีแล้วก็ ไม่มีกลิ่นตัวแล้วเส้นผมของเขานี่ ก็ออกสีน้ำตาลนิดๆพอดูเส้นผมเขาแล้วเนี่ยมันจะเหลือบๆสีทองเล็กน้อย การแต่งตัวเนี่ยมันปกติทุกอย่างเลย แล้วก็คุยคุยกับเขาได้ดีแล้วพอเขาพอเขาจะไปเขาบอกมาแนะนำอย่างนี้แหละแล้วคุณก็หาเวลาไปนะแล้วก็โค้งตัวแล้วก็ขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณที่แนะนำเนี่ยผมหาเวลาไป พอขอบคุณครับเท่านั้นคนทั้งร้านหนังสือเนี่ยหันมองเราอีก ไอ้คนใกล้ๆเราเนี่ยมองเราจนกระทั่ง ต้องเดินหนีเรา เฮ้ยเราเอออะไรวะนี่ สนทนากับคนนี้อยู่เออการขอบคุณก็เป็นมารยาทที่ดีของคนไทย ให้เราขอบคุณก็ดีแล้วเราโค้งตัวมันก็ไม่ได้ผิดอะไรทำไมต้องมองเรา <coughs> ร้านสตาร์บัคก็มองกันใหญ่คนที่กินกาแฟอยู่คนที่ปั่นกาแฟรอกาแฟหันมองเรา บรรดาพวกแคชเชียร์ก็มองเราแล้วก็งง แต่เราก็คิดว่าเอาละช่างช่างเขาเขาจะมองเราเรื่องเขาแต่ถ้าใจดีก็เดี๋ยวเราออกจากตรงนี้ดีกว่าจะได้ไม่ดูเป็นตัวประหลาด ก็ขอบคุณเสร็จปุ๊บเขาก็หันหันหลังไปทางด้านหลังเราเดินออกไปเลย เราเองก็นึกได้พอดีว่าอ้าวเรายังไม่ได้ขอเบอร์โทรศัพท์เขาเลยจะได้ติดต่อเขาเผื่อมีอะไรสอบถาม ยังไม่ทราบชื่อเขาด้วย ก็วางหนังสือปุ๊บหันหลังกลับมาเลยกะว่าจะเดินตามผู้หญิงคนนี้ไป แล้วคราวนี้ไอ้ ก่อนจะเดินออกเนี่ยทุกคนจะต้องเดินออกทางเดียวกันก็คือต้องผ่านจุดที่แคชเชียร์พนักงาน เก็บเงินจ่ายเงินตรงนั้น ผ่านออกทางเดียวกัน เราหันหลังกลับมาปุ๊บก็มองไม่เห็นเขาแล้วไม่รู้ว่าไปไหน ก็คิดเขาต้องไปทางนี้แน่ละก็เดินตรงไปที่แคชเชียร์ <coughs> ถามว่าคุณคุณ คุณเห็นผู้หญิง เสื้อสีน้ำตาลที่ยืนคุยกับผมไหม ไอ้ผู้หญิงบอกไหนคะคนไหนคะ ก็คนที่ยืนคุยกับผมเมื่อกี้ไง ไหนคะ ก็เนี่ยที่คุยสนทนากับผมเมื่อกี้ผมกำลังหาข้อมูลเรื่องสถานที่ปฏิบัติธรรมเนี่ย เขาก็มายืนคุยด้วยแล้วก็ให้คำแนะนำจะไปสถานที่ปฏิบัติธรรมที่ที่กรุงเทพนะ ตรงไหนคะดิฉันก็เห็นคุณนะยืนคุยอยู่คนเดียวเนี่ย พนักงานแต่ละคนที่ที่ที่อยู่ในร้านที่ไปยืนอยู่ด้วยก็เห็นคุณคุยอยู่คนเดียวนะไม่เห็นมีใครเลย บอกไม่ใช่ผมยืนคุยกับผู้หญิงคนนี้เนี่ยอยู่ข้างผมเนี่ย ใส่ชุดสีน้ำตาลออกทองทองเนี่ย ไม่มีค่ะดิฉันก็เห็นคุณยืนยืนคุยอยู่คนเดียว โอ้โหเท่านั้นเองตอนนี้อาตมาไม่พูดอะไรต่อเลยตอนนั้นนะ นึกอ้าว เราเจออะไรเข้าแล้วเนี่ย แบบนี้นี่เราต้องเจออะไรแล้วตอนตอนนั้นเราก็เลยไม่เถียงไม่คัดค้านพนักงาน